ทุกคน ตอนนี้ต้นไม้มาแล้ว ต้นไม้ที่สั่งมาสองกล่อง เออ มันมีนิดเดียวเอง <laughs> แต่มาลองดู ถ้าเกิดมันดีก็จะสั่งอีกเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปข้างหลังเลย ดูดิ เด็กๆเขาจะเป็นยังไง โอเค ทุกคน ตอนนี้ <laughs> เด็กๆมารอเปิด อะไรพวกเธอเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวฉันจะค่อยเปิด โอเค โอเคจ้ะโอ้ไม่กี้ ต้องไงจะไม่กี้อืม อืมไม่กี้ โอเค อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวตาไปเปิดก่อน ทุกคน อะไรคือต้นไม้ อะไรเธอ โอ้เธออย่าเวอร์น่ะนี่นี่นี่ เปิดเปิด เอ๊ะ เอ๊ะ ชมพู่เดี๋ยวเธอใจเย็นเย็น ใจเย็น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  ฉันจะเปิดยังไง เอ้ยเด็กจะมันจะโดนคัตเตอร์ใจเย็นเย็น อะไรเนี่ย ฉันบอกให้ใจเย็น เดี๋ยวเอ๊ะ ชมพู่เฮ้ยเฮ้ยฉัน เย็นเย็น เดี๋ยวจะโดนครับ ชมพู่ หยุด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  หยุด หยุดหยุดหยุด นั่งนั่งก่อนดิ หยุด เดี๋ยว ฉันนึกว่าต้นใหญ่นะพวกเธอ อืม ต้นเปียกหนึ่งอ่ะ อ๋อเดี๋ยวก็ดิ แล้วเธอจะรีบอะไรนี่ อืม ต้นเล็กที่ดี ต้นเล็กนี่เดียวเองอ่ะ พวกเธอ เดี๋ยวตาไปปลูกก่อน ทุกคน สรุป ตอนนี้ต้นไม้มา ต้นไม้มาทั้งหมดสิบเอ็ดต้นนึกว่าจะนึกว่ากระถางใหญ่กระถางเล็กนิดเดียวอ่ะ โอ้เธอจะต้องหมดตังค์เท่าไหร่เนี่ยถึงจะเต็มพื้นที่เนี้ย โอ้ยนี่กระถางนี่ก็ ปาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮะปาไปตั้งห้าร้อยแล้วนี่ อะไรโนะ เธอจะมาเหยียบเฉยเลย ตาว่าเอามาไว้ตรงริมน้ำดีกว่า สรุปเนี่ยห้าร้อยได้แค่นี้เอง นิดเดียวเอง โอ้มันคอ คอขี้ปากอะไรนาโน่ <laughs> นาโน่เขาไปแล้ว เฮ้ยหนูขอตรวจหน่อยดิ หนูขอเช็คหน่อยดิ อืม โอ้ถ้า เต็มนี้คงจะหมดเป็นหมื่นเลย พวกเธอ ตาว่าไปหาเมล็ดมาปลูกดีกว่า นะ หาอะไรมาปลูกดีกว่า แจ็คสันไปแล้ว ตาทำไมตาซื้อมาน้อยจังเลย อืมไม่รู้ตาคิดว่ามันเป็นกระถางใหญ่ไงเนาะ นึกว่าเป็นกระถางใหญ่กระถางห้าสิบบาทนะนั่นน่ะ อันนั้นห้าร้อยบาทน่ะ อืมเธอมานี่เธอเอาตังมามานี่ฉันจะซื้อมาเยอะๆ อืมคุณนะ อืมอืมเอาเมล็ดมาปลูกก็ได้ตา คงจะทันนะ อืมมาปลูกเธอก็ เออเดี๋ยวไปหาเมล็ดดีกว่าเหมือนที่โน่บอกนะโน่นะเดี๋ยวเราหาเมล็ดมาเพาะดีกว่า เธอว่าไหม แจ็คสันเมื่อกี้ ตาว่าตาหาเมล็ดดีกว่า นี่ดูดิ มันกระหยองนิดเดียวเอง เนาะ เนาะว่าไหม ใช่ต่อแต่พวกเธอเวลามันเป็นต้นอ่อนพวกเธออย่าไป เพิ่งกัดมันนะ อืมทุกคน มันมีพันธุ์มีเมล็ดไหม น่าจะมีเมล็ดนะเรามาหว่านตรงเนี้ย คือถ้าไปซื้อเป็นกระถางนี่ผมว่ามันน่าจะหมดเยอะ มีได้นิดเดียวเอง แต่เด็กๆยังไม่กินหรือว่าเด็กๆยัง รอก่อน ยังไง แล้วพวกเธอยังไงเธอขำอะไรฉัน <laughs> เนาะเธอแอบมาขำกันน่ะ ขำนี่ตาตาสั่งอะไรมาต้นกระดิกติ๊กจุ๋ย <laughs> แหมเนาะนำโชคเธอเนี่ยก็ แอบขำตานะ นะหญิงทำไมอมยิ้มไงล่ะอมยิ้มกุ้มกลิ่มเลยนะ อมยิ้มกุ้มกลิ่มเลยนะ อืม อืม ตาตาสั่งอะไรมานี่ไม่เคยปรึกษาพวกผมเลยอืมก็ตาไม่รู้ไง อืมอืมเดี๋ยวนะเนาะนี่ ตาไม่รู้ งั้นตาก็ซื้อเมล็ดมาแล้ว อืมตอนนี้ว่ามันกระถางใหญ่ๆเลยมันกระถางใหญ่ๆอ่ะมันกระถางเล็กนิดเดียว อืม เขาก็ขายอย่างนี้ตา ต้นหญ้าของพวกหมาแมวมันแพงอยู่แล้ว เหรอ แล้วทำไมเธอไม่หามาปลูกเองนะโนะหืม หืมเดี๋ยวฉันซื้อเมล็ดแล้วเธอมาปลูกเองนะ นำโชคอะไรของเธอหืมหืมไอตาแมวหืมตาแมวพี่มา พี่มาไปดูแล้ว เอ๊ะอะไรตาจริงเอ๊ะตาอะไรมาปลูกเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ อืมเอ๊ะ ทุกคน หญิงเขากินแล้วนะ อืม หญิงเขาบอกว่าเอ๊ะ ลองชิมดูดิ หญิงเป็นไงหญิง แต่ไว้ก่อนมันมีน้อย <laughs> มันมีน้อยหญิงว่ามันมีน้อย เนาะ ว่าไงเธอเป็นปันดัน ว่าไงน้ำโชคอืมอืมน้ำโชคกับนายน้องนี่มานอนด้วยกัน เอาเวลไม่พูดไม่จาเลยนะโอ้โหตาอืมพูดไม่จาเลยพวกเธอเนี่ย แม็กกี้เป็นไงบ้างลูกแหมแม็กกี้ อืมแม็กกี้ของเปล่า โอเคนะพวกเธอนะ เดี๋ยวตาว่าตาไปซื้อตะไคร้ดีกว่า นะ ตาไปซื้อตะไคร้ดีกว่าเดี๋ยวตาไปหาตะไคร้กอหลายๆกอนะโน่นนะ เดี๋ยวตาไปหาตะไคร้เอา ไปสั่งเขา สั่งเขาไอ้ตะไคร้เอาง่ายกว่า นะ <laughs> โชคทำไมจะมองอย่างนั้นนะมองโอเคตกลงก็ได้ เนาะทำไม ทำไมอืมใช้สายตาเลยอืมดูพอดูน้ำโชคจะหอมแก้มผมอืม ตอนนี้ผมหอมแก้มน้ำโชคอยู่ ทำไมน้องมองงั้นนะเนาะ <laughs> น้องทำไมจะมองงั้นนะเอ๊ะ มองอะไรอย่างนั้น ตาเธอเนี่ย อะไรเธอ มองแล้วทำเป็น <laughs> กัดฟัน อะไรของเธออืมน้องโชคอืมอืมเดี๋ยวคนนกเขาว่าหญิง หญิงแม่สาวน้อย โอเค เดี๋ยวตาไปนี่ให้นะตาเดี๋ยวตาไปสั่งพวกต่อเอต้นตะไคร้ให้เอาดีกว่านะ โอเคนะน้องนะเราปรึกษากันแค่นี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวตา ตาว่ามัน วันเดียวมันก็เละเทะลงใช่ไหมเนาะวันเดียวก็เละเทะโดนมือเธอแป๊บเดียวเอง นะไม่ลองไม่รู้ ตามใจตาอืม นกหอมแต่ดิ อืมชื่นใจ อ่าน้ำโชคด้วย อืมยิงด้วย อืมแจ็คสัน อืมมาเวล อืมแม็กกี้ อืมพี่มาร์คหอมดีไหม พี่มาร์คหอมดีไหมไม่หอมดีกว่าไปดีกว่าเอาพี่มาร์คอะไรอะปอโอ้ผมไม่หอมโอ้โห อืมสองทีจ้ะโอเคครับแกล้งหน่อยได้พี่มาร์คนี่ เขาจะมองนะเวลาหอมทุกตัวแล้วไม่หอมเขาเนี่ย คือผมจะหอมเขาตัวสุดท้าย แหมเนาะเธอช่างสง่าจริงๆนะ แหม ดูเขาวางมาดดิ แหมสง่าเนาะ แต่ innocent นี่คือ น้ำโชคทำไมเคย innocent ยังเลย วันนี้มานอนในห้องกันเต็มเลย ตา อืม ตา แต่แม่ทำอะไรอยู่ แม่เธอก็นอนนี่ แม่เธอ sleep อยู่ sleep อยู่ข้างบนน่ะ โอเค นอนกับปลาหมึกย่าง โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆตาออกมาใหม่ โอเคนะ เข้าใจฟังเรื่องไหมน้ำโชค เดี๋ยวเย็นตาออกมาใหม่นะ อืมตา ตาจะรีบไปไหนเนี่ย อืม อืมอะไรแจ็คสัน อะไร ฟังตาพูด อืม อืม อืมแจ็คสัน โอเคนะทุกคน ไปกันนะ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวออกมานะ โอเคนะ ฟังรู้เรื่องใช่ไหม โอเค รู้เรื่อง โอเค บ๊ายบาย